หัวข้อต่อไปเราก็จะมาดูเรื่อง Design Concept นะครับ 4.2 Design Concept หลักการในการออกแบบ ระบบ การส่งไฟฟ้ากำลังของโครงการรถไฟฟ้านะครับ จริงๆแล้วก็คือ การหาขนาดของหม้อแปลงของโครงการรถไฟฟ้านะครับที่เราจะต้องติดตั้ง หม้อแปลงที่ สถานีจ่ายไฟฟ้าย่อยประธานหรือว่า Intake Bulk Substation ที่เราจะรับไฟมาจากการไฟฟ้านะครับ ว่ากำลังไฟฟ้าที่ใช้ในโครงการเนี่ยมันจะมีขนาดเท่าไหร่ และเราจะต้อง กำหนดขนาดของหม้อแปลงเท่าไหร่นะครับ คือหลักการที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือมันจะต้องรองรับปริมาณไฟฟ้าที่ใช้ทั้งหมดนะครับ ที่ใช้ต้องใช้ในโครงการทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะต้องมีระบบสำรองนะครับ ที่เขียนไว้นี่ก็คือว่า หลักข้อความต้องการที่สำคัญที่สุดนะครับ ในระบบ การออกแบบระบบไฟฟ้าส่งกำลังก็คือต้อง satisfy power requirement นะครับ สามารถรองรับ ปริมาณการใช้ไฟฟ้าได้ทั้งหมดของโครงการนะครับ ทั้ง auxiliary power นะครับ คือพวก ไฟฟ้าที่ใช้ในอาคารทั่วไปนะครับ แล้วก็ traction power นะครับ กำลังไฟฟ้าที่ใช้ในการขับเคลื่อนตัวรถไฟฟ้านะครับ พร้อมทั้งมี redundancy คือ มีการ ระบบการสำรองนะครับ ความต้องการในการใช้ไฟฟ้าในอาคารทั่วไปหรือว่า auxiliary power นะครับ มันก็ การคิดหาปริมาณโหลดก็ไม่ต่างจากการคิดหาปริมาณการใช้ไฟฟ้าในอาคารทั่วไปนะครับ อันนี้ก็สามารถหาได้ในลักษณะเดียวกัน ส่วนความต้องการใช้ไฟฟ้าในการขับเคลื่อนตัวรถไฟฟ้าที่ไฟฟ้าที่ต้องไป หมุนมอเตอร์ให้รถไฟฟ้ามันเคลื่อนที่เนี่ยนะครับ ที่เราเรียกว่า traction motor อันนี้มันจะเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ significant ในการที่จะ sizing กำหนดขนาดของระบบไฟฟ้าส่งกำลังของโครงการนะครับ ว่ามันจะต้อง เพียงพอนะครับในการที่จะให้ กำลัง ในการขับเคลื่อนรถไฟฟ้านะครับ ซึ่งเราจะต้องในขั้นตอนของการออกแบบเราต้องมีการทำ คอมพิวเตอร์ program simulation นะครับ คือต้องมีการทำ simulation ขึ้นมาก่อนในขั้นของการออกแบบ เพื่อจะดูว่า traction load ความต้องการไฟฟ้าในการขับเคลื่อน ในช่วง peak loading นะครับ คือเราจะต้องดูในช่วง peak loading peak loading ก็คือชั่วโมงเร่งด่วนในช่วงเช้าหรือช่วงเย็นที่ มีผู้โดยสารมาใช้บริการเยอะ แล้วก็ เรียกว่ารถทุกขบวนในโครงการจะต้องออกมาวิ่งนะครับ เพื่อที่จะ รองรับปริมาณผู้โดยสารจำนวนมากในช่วงของ ชั่วโมงเร่งด่วนเช้ากับเย็น เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาความต้องการของกำลังไฟฟ้าในช่วงนั้นนะครับ เราก็จะต้องมีระบบทดแทนกัน redundancy นี่หมายความว่า ไอ้ตัวหม้อแปลงที่เราจะมาติดตั้งนะครับ ปกติเราจะรับไฟฟ้ามาจากการไฟฟ้า 2 ฟีดนะครับ โครงการรถไฟฟ้า เพราะฉะนั้นแต่ละฟีดที่เรารับไฟฟ้าเข้ามาจากการไฟฟ้าเนี่ยหม้อขนาดของหม้อแปลงที่ติดตั้งณจุดนั้นเนี่ย มันจะต้องมีขนาดที่เพียงพอที่จะรองรับ ปริมาณการใช้ไฟฟ้าของโครงการได้ทั้งระบบนะครับ แม้ว่าในเวลาที่เราเดินรถปกติเนี่ยเราอาจจะใช้ไฟจาก 2 ฟีดนะครับ โดยที่อาจจะมามีการแบ่งโหลดในการใช้งานนะครับ แต่ว่าเมื่อใดก็ตามที่อาจจะมีการขัดข้องของ หม้อแปลงจากฟีดใดฟีดหนึ่งเนี่ย ไฟฟ้าจากฟีดที่เหลือที่ไม่ขัดข้องนะครับ ต้องสามารถที่จะ นำมาใช้เพื่อรองรับโหลดของ การใช้ไฟฟ้าของโครงการได้ทั้งโครงการนะครับ ไม่ใช่ว่า จะสามารถรับได้เพียงครึ่งเดียว เพราะฉะนั้นเวลาที่เรากำหนด ขนาดของหม้อแปลงที่ฟีดใดฟีดหนึ่งเนี่ยมันจะต้องเป็นขนาดของหม้อแปลงที่เพียงพอที่ต้องใช้ทั้งโครงการนะครับ และในการนำเสนอในวิชานี้นะครับ ผมจะใช้ simulation ของผมที่ทำขึ้นมาเองนะครับ เพื่อการศึกษานะครับ ไม่ใช่เกี่ยวกับโครงการนะครับ เป็นการทำขึ้นมาเพื่อศึกษาประกอบการศึกษานะครับ ก็ใช้โครงการรถไฟฟ้าใต้ดินโครงการหนึ่งของเมืองไทยมาเป็นข้อมูลในการศึกษานะครับ เพื่อที่จะกำหนดนะครับ ขนาดของ ปริมาณไฟฟ้าที่เราต้องการใช้ในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนเช้าเย็นนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะกำหนดขนาดของตัวหม้อแปลงนะครับที่ตัว Intake Bulk Substation หรือสถานีจ่ายไฟฟ้าย่อยประทานนะครับ ก็โดยสรุปนะครับหลักการของการหาขนาดหม้อแปลงของ BSS ก็คือ Bulk Substation นะครับสถานีจ่ายไฟฟ้าย่อยประทานนะครับ ก็คือต้องหา ปริมาณความต้องการโดยรวมทั้งหมดนะครับ ก็จะประกอบด้วยพวก auxiliary demand ก็คือ ปริมาณไฟฟ้าที่ใช้ในอาคารทั่วๆไปนะครับในโครงการ แล้วก็ traction power supply นะครับ ปริมาณไฟฟ้าที่ใช้ในการขับเคลื่อนตัวรถไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการทำ simulation ที่ผมทำขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการศึกษาโครงการ อันนี้ไม่ใช่ข้อมูลอย่างเป็นทางการของโครงการนะครับ ก็โดยปกติแล้วไอ้ตัว simulation เนี่ยชื่อเต็มๆมันเราก็จะเรียกมันว่า velocity profile simulation นะครับ คือมันก็จะบอกความเร็วของรถนะครับในแต่ละจุดตลอดเส้นทางนะครับ แล้วก็ไอ้ความเร็วพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะนำไปกำหนดเป็นข้อมูลสำหรับระบบ signaling นะครับ ในการที่จะกำหนดให้ตัวรถไฟฟ้าเนี่ยมันเคลื่อนที่อย่างโดยอัตโนมัติที่เราเรียกว่าระบบ ATO นะครับ ก็สังเกตเห็นว่ามันใน simulation นี่มันจะมี 2 สีนะครับ สีน้ำเงินหมายถึงว่าเขาเรียกว่า constant speed หมายความว่าเราจะให้รถไฟฟ้านี่วิ่งมาจนถึง 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เราก็จะวิ่งไปด้วยความเร็วคงที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็จะเบรกนะครับ มันก็จะต้องเบรกที่จุดที่จะต้องเบรกนะครับ เพื่อให้หยุดที่สถานีต่อไปได้ตรงจุดนะครับ ถ้าเราเบรกช้าก็อาจจะเลย หรือว่าเบรกเร็วก็อาจจะไม่ถึงนะครับ แล้วก็ไอตัวสายสีชมพูไอตัวเส้นกราฟสีชมพูนี่คือเราเรียกว่า coasting นะครับ หมายความว่าเวลาที่รถไฟฟ้าวิ่งมาถึง 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย เราก็จะใช้วิธีเรียกว่าดับมอเตอร์นะ ปล่อยให้รถมันไหลนะครับ ไหลตามพลังงานจลน์ที่มันมีอยู่นะครับ เรียกเหมือนกับเราเล่น roller coaster รถไฟเหาะที่ปล่อยให้มันไหลตามแรงโน้มถ่วงของโลกในลักษณะนั้น แต่ว่า coasting นี่มันก็จะมาถึงจุดหนึ่งซึ่งมันก็จะต้องเบรกนะครับ เพื่อให้มันจอดตรงจุดนะครับ การเดินรถแบบ coasting เนี่ยก็มันก็จะช่วยประหยัดพลังงาน แต่ว่าสิ่งที่ต้องเพิ่มมาก็คือเรื่องเวลานะครับ เราก็ต้องมาดูความเหมาะสมนะครับ เช่นในเวลาเร่งด่วนเนี่ยเราคงจะวิ่งรถแบบ coasting ไม่ได้นะครับ แล้วก็รถไฟฟ้าในบ้านเราทุกสายนะครับ จะถูกกำหนดความเร็วสูงสุดไว้ที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ในการทำ simulation เนี่ยเราก็จะได้ข้อมูลอื่นๆ เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ อย่างเช่นข้อมูลเรื่องการใช้พลังงานนะครับ ข้อมูลเรื่องการใช้กำลังไฟฟ้า ข้อมูลเรื่อง regenerative braking พลังงานที่ได้จากการเบรกที่เราได้กลับคืนมานะครับมันเราก็จะมีตารางสรุปค่าต่างๆนะครับ เราก็จะเอา simulation ตัวนี้พวกนี้มาเป็นตัวคำนวณเพื่อจะกำหนดขนาดหม้อแปลงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูจาก simulation อันนี้นะครับที่เราทำขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นว่า จาก simulation เราเห็นว่าในการเดินรถ1เที่ยวนะครับ รถเนี่ยรถไฟฟ้าจะใช้พลังงานทั้งหมด 289.152 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ระยะเวลาในการเดินทาง1เที่ยวของ รถไฟฟ้าจะอยู่ที่ 29.37 นาทีนะครับหรือ 0.4895 ชั่วโมงนะครับ เราก็ สามารถจะหา power consumption หรือกำลังการใช้ไฟฟ้าได้นะครับเราก็เอาตัวพลังงานตั้งนะครับหารด้วยเวลา ก็จะได้ กำลังไฟฟ้าที่ใช้คือ 590.7 กิโลวัตต์นะครับ ก็หมายความว่ารถไฟฟ้าขบวนหนึ่งที่วิ่งเนี่ยครับมันเหมือนกับเครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นหนึ่งนะครับ ที่ใช้กำลัง 590.7 กิโลวัตต์นะครับ อย่างเช่นเราได้ยินเตารีดใช้ไฟ 500 วัตต์หรือว่าอะไรพวกนี้อันนี้ก็คือรถไฟฟ้าก็จะ 1ขบวนเวลาที่วิ่งก็จะใช้กำลัง 590.7 กิโลวัตต์เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาหาดูนะครับว่าในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนที่รถมันต้องออกมาวิ่งพร้อมๆกันแทบจะทุกขบวนที่มีอยู่เนี่ยนะครับเราก็จะดูว่ามันมาวิ่งพร้อมกันกี่ขบวนเหมือนเราใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าพร้อมๆกันนะครับเราก็จะมาดูว่า ในชั่วโมงเร่งด่วนมันจะ ต้องมีรถมาวิ่งกี่ชั่วโมงนะครับ ใน เพื่อวัตถุประสงค์ทางด้านการ ศึกษานะครับทางด้านการออกแบบเราก็จะกำหนดให้ headway ในช่วงเร่งด่วนนี้อยู่ที่3นาทีนะครับหมายความว่าทุก3นาทีเนี่ยรถจะต้องมา1ขบวนรถทุก3นาทีจะต้องมา1ขบวนเพื่อจะรองรับผู้โดยสารให้เพียงพอนะครับ ปัจจุบันผมก็เข้าใจว่า ในชั่วโมงเร่งด่วนโครงการ รถไฟฟ้าน่าจะวิ่งประมาณ5นาทีหรือว่าอาจจะมีบางโครงการ 3.5 นาทีนะครับแต่ว่า3นาทีก็ถือว่าเป็น headway ที่เราจะใช้ในการคำนวณนะครับคำนวณเพราะว่ามันเป็น headway ที่ ค่อนข้างที่จะ ต่ำนะครับแล้วก็ มันต้องใช้ปริมาณรถที่เยอะนะครับ เราก็สมมุติว่าเราจะวิ่งรถที่ headway หรือว่าความถี่3นาทีในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนครับ เราก็จะสามารถคำนวณหาจำนวนขบวนรถที่จะมาใช้วิ่งได้นะครับ ก็ เราจะได้จำนวนขบวนรถที่จะต้องมาวิ่งในขณะนั้นพร้อมๆกันนี้24 ขบวนนะครับ ซึ่งการหาก็ไม่ยากครับก็เอา เวลาในการเดินทางไปกลับของรถ1ขบวนเนี่ยครับแล้วก็หารด้วย headway นะครับก็จะได้จำนวนรถที่ต้องใช้ ในขณะนั้นพร้อมๆกันนะ นั่นก็หมายความว่าเหมือนกับเราใช้ เครื่องใช้ไฟฟ้า24 เครื่องนะครับพร้อมกัน ในเวลาเดียวกันนะครับเดี๋ยวกันครับ ในเวลาเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราต้องการจะทราบกำลังไฟฟ้าที่จะต้องใช้ในชั่วโมงเร่งด่วนนะครับเราก็เอา รถที่เราคำนวณได้ 24 ขบวนนะครับมาคูณด้วยกำลังไฟฟ้าที่รถแต่ละขบวนใช้คือ 590.7 กิโลวัตต์นะครับ ก็เป็น 590.7 กิโลวัตต์คูณด้วย 24 ก็จะได้กำลังไฟฟ้าที่ต้องใช้ณขณะนั้นครับ 14.2 เมกะวัตต์นะครับ และเมื่อเราได้ตัวเลข 14.2 เมกะวัตต์แล้วเนี่ยเราก็เอาไปรวมกับ การใช้ไฟ ในส่วนอื่นๆนะครับอันนี้ก็เป็นเอกสารจากการศึกษานะครับที่ไม่ใช่ข้อมูลจากโครงการนะครับก็ เราก็เอา ไฟกำลังที่ต้องใช้ในการขับเคลื่อนนะครับก็คือณขณะก็คือ 14.20 เมกะวัตต์ที่เราคำนวณได้นะครับก็จะบวกกับไฟฟ้าที่ใช้ในสถานีนะครับใช้ที่ช่องระบายอากาศของสถานีแล้วก็ใน depot เราก็จะได้ตัวเลขกำลังไฟฟ้าที่จะต้อง ใช้ในโครงการนะครับแต่เนื่องจากว่า เราก็ทราบนะครับถ้าเราเป็นวิศวกรหรือว่าเราทราบเรื่องเกี่ยวกับไฟฟ้ากำลังนะครับเราก็จะทราบว่าโหลดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นพร้อมกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมี factor เข้ามาประกอบนะครับที่เราเรียกว่า diversity factor คือเนื่องจากว่า peak ของแต่ละ การใช้ไฟฟ้ามันเกิดขึ้นไม่พร้อมกันนะครับเพราะฉะนั้นเรากรณีนี้เราจะใช้ diversity factor ที่ 80% นะครับก็คือ คูณผลรวมของทั้งหมดแล้วเนี่ยคูณด้วย 0.8 ก็จะได้ 55.14 เมกะวัตต์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะกำหนดขนาดหม้อแปลงนะครับเราทราบว่าความต้องการกำลังไฟฟ้าของเราอยู่ที่ 55.14 เมกะวัตต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะกำหนดขนาดของหม้อแปลงให้มากกว่าอันนี้นะครับก็อาจจะเป็นขนาด 60 MVA นะครับ ก็เป็นหม้อแปลงที่แปลงไฟ 69 kV เป็น 24 kV ขนาด 60 MVA ซึ่งก็เป็นขนาดของหม้อแปลงที่ใช้กับโครงการรถไฟฟ้าที่เรา ทำการศึกษาอยู่นะครับ ก็ใช้ขนาด 60 MVA นะครับ แล้วก็จากการที่เราศึกษานะครับเราก็พบว่าเมื่อปริมาณผู้โดยสารเพิ่มขึ้นเนี่ย นะครับถึงจุดที่นะครับเราจะต้องมีการเพิ่ม ปริมาณความจุของขบวนรถอย่างเช่นว่าเพิ่มขบวนรถจาก3ตู้ขบวนเป็น6ตู้ขบวนเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่ากำลังไฟฟ้านี่มันจะต้องเพิ่มขึ้นนะครับก็ จากตารางก็จะเห็นว่ามันเป็น 66.72 นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีแบบนี้นะครับในตามหลักการนะครับตามหลักการเราก็จะต้องเพิ่มขนาดของหม้อแปลงนะครับ หรือว่า เพิ่มหม้อแปลงขนาด 60 MVA อีก 1 ชุดนะครับในแต่ละ สถานีจ่ายไฟฟ้าย่อยประธานหรือว่า Intake Bulk Substation นะครับ ทีนี้มันก็ มีกรณีที่ เกี่ยวข้องที่เป็นกระแสอยู่ณปัจจุบันนะครับเรื่องโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินที่ มีการ ท้วงติงว่าคนแน่นทำไมไม่เพิ่มตู้โดยสารนะครับ ทีนี้การที่จะพิจารณาเพิ่มตู้โดยสารเนี่ยมันก็จะมีปัจจัยที่ต้องมาพิจารณาอยู่2อย่างก็คือเรื่องของปริมาณผู้โดยสารนะครับซึ่งเราจะใช้ หน่วยเป็นคนต่อชั่วโมงต่อทิศทางนะครับ passenger per hour per direction นะครับแล้วก็ จำนวนระยะเวลาของ headway ที่ต้องใช้นะครับคือโครงการรถไฟฟ้านะครับเราจะกำหนดให้ headway ต่ำสุดอยู่ที่2นาทีเพราะฉะนั้น เราไม่สามารถคือเราถ้าเราวิ่งรถที่ headway ต่ำๆอย่างเช่นแทนที่เราจะวิ่งทุกๆ4นาทีเรามาวิ่ง2นาทีเนี่ยมันก็จะทำให้เรารับผู้โดยสารได้เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับแต่ว่า มันก็จะต้องมาดูอีกว่ารถที่เรามีอยู่มันเพียงพอหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะพิจารณาเพิ่มจำนวนตู้รถโดยสารนี่มันก็จะต้องมาพิจารณาเรื่องของจำนวนผู้โดยสารนะครับซึ่งหน่วยเป็น คนต่อชั่วโมงต่อทิศทางแล้วก็ minimum headway คือ2นาทีครับ คือถ้าเราไม่เพิ่มตู้นะครับเราก็อาจจะลด headway ลงมาเรื่อยๆสมมติว่าปัจจุบันเราชั่วโมงเร่งด่วนเราวิ่งที่ headway 5นาที อาจจะลดลงมาเหลือ2นาทีนะครับแต่ว่าไม่ต่ำกว่า2นาทีนะครับ เราก็สามารถรับผู้โดยสารได้มากขึ้นเพราะรถที่มันวิ่งมันมากขึ้นมันจำนวนมากขึ้นแต่เราก็ต้องมาดูอยู่ว่า รถที่เรามีอยู่มันเพียงพอหรือเปล่าที่จะทำ headway ได้2นาทีนะครับ แล้วก็ อันนี้ที่เราทำเป็นกรณีศึกษาอันนี้ก็ยังเส้นทางก็ยังอยู่แค่ประมาณ20กิโลเมตรแต่ว่าปัจจุบัน โครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนี้ก็มีการขยายเส้นทางนะครับเพราะฉะนั้น การที่จะ ใช้ headway 2นาทีเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้รถ35ขบวนแล้วนะครับจะต้องใช้รถมากกว่า35ขบวนแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่า โครงการมีจำนวนรถเพียงพอหรือเปล่านะครับอย่างที่ทำให้ดูในตารางนะครับถ้าจำนวนผู้โดยสารเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ headway เนี่ยมันจะต้องลงมาต่ำกว่า2ถึงจะสามารถรองรับผู้โดยสารได้เราก็จะต้องปรับรถเพิ่มจำนวนตู้นะครับเป็น6ตู้ขบวนแล้วก็ headway มันก็จะปรับขึ้นมาเป็น4นาทีก็จะสามารถรองรับผู้โดยสารได้นะครับ และถ้ากรณีจะถามว่าจะเพิ่มทีละตู้นะครับสมมติว่าเพิ่มจาก3เป็น4เป็น5เป็น6นะครับ โดยไม่ต้องเพิ่มขนาดหม้อแปลงนะครับมันก็สามารถที่จะ ทำได้นะครับ เราก็เห็นเมื่อสักครู่แล้วว่ามันก็จะมี margin อยู่จำนวนหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันจะต้องมาคำนวณนะครับ มาคำนวณว่ากำลังไฟฟ้าที่ สมมุติเราจะเพิ่มจาก 3 ตู้ขบวนเป็น 4 ตู้ขบวน แม้ว่าตู้ที่เพิ่มมาเนี่ยจะเป็นตู้ที่เขาเรียกว่า trailer car คือเป็นตู้ที่ไม่มีมอเตอร์นะครับ เป็นเฉพาะโบกี้ที่ไม่มีมอเตอร์ มันก็ยังจะต้องใช้กำลังมากขึ้นนะครับ เพราะว่า กำลังที่ใช้ในการขับเคลื่อนเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่น้ำหนักของตัวรถมันนะครับ เรา อย่างสูตรที่เราใช้คือผลรวมของแรงเท่ากับ m คูณ a กับผลรวมของแรงเท่ากับมวลคูณความเร่ง เพราะฉะนั้นถ้าเพิ่มรถอีกหนึ่งตู้มวลหรือน้ำหนักมันก็ต้องเพิ่มขึ้นนะครับ แรงที่ใช้ในการขับเคลื่อนก็ต้องมากขึ้น มอเตอร์ก็ต้องทำงานหนักขึ้น เพราะฉะนั้นเราต้องมาคำนวณครับว่า กำลังไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นนะครับมัน หม้อแปลงที่เรามีอยู่มันรองรับได้หรือเปล่า ส่วนถ้าจะเพิ่มจาก 3 ไป 4 นะครับ แล้วก็ไปเพิ่มหม้อแปลงอีก ลูกหนึ่งขนาด 60 เมกะวัตต์นี่มันก็ดูจะไม่สมเหตุสมผลนะครับมันอาจจะเป็นการลงทุนที่ไม่คุ้มค่านะครับ เพราะฉะนั้นก็ มันก็อาจจะสามารถเพิ่ม ตู้จาก 3 ตู้เป็นสู่ 4 ตู้ได้นะครับ แต่ก็ต้องมานั่งคำนวณนะครับว่ากำลังไฟฟ้าที่ใช้นะครับ เพิ่มขึ้นเท่าไหร่จำนวนรถที่เรามี เพียงพอหรือเปล่านะครับ ก็ต้องมาคำนวณครับ อาจจะได้ก็ได้ครับ อาจจะได้แต่ว่าต้องมานั่งคำนวณนะครับ ว่าอาจจะสามารถเพิ่มได้โดยที่ไม่ต้องเพิ่มขนาดหม้อแปลงนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไว้ว่าตามที่เราศึกษากันใน ตอนแรกเนี่ยนะครับมันถ้าเราก็จะ เพิ่มจาก 3 เป็น 6 เลยนะครับ จาก 3 ขึ้นมาเป็น 6 นะครับ แล้วก็เพิ่ม หม้อแปลงขึ้นมาอีกชุดหนึ่งนะครับ ทั้งหม้อแปลงที่เป็น หม้อแปลงที่ สถานีจ่ายไฟฟ้าย่อยประทาน หรือว่า Bulk Substation แล้วก็ตัวหม้อแปลง ที่ traction substation ที่แปลงไฟ 24 kV กระแสสลับเป็นไฟ 750 โวลต์กระแสตรงที่จ่ายไปให้รางที่ 3 อันนั้นเราก็จะต้องเพิ่มขึ้นมาอีกชุดหนึ่งนะครับ ต่อไปเราก็จะมาดูเรื่องการหาขนาดนะครับ แล้วก็ระยะห่างของตัว traction substation ที่ มีที่แปลงไฟจาก 24 kV ไฟฟ้ากระแสสลับเป็น 750 โวลต์กระแสตรงเพื่อจ่ายไปในรางที่ 3 ครับ